สวัสดีครับผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันเรื่อง Fate Grand Order The Movie Singularity หรือเรียกสั้นๆว่าบทของโซโลม่อนแล้วกันนะครับ เจ็ดเต็มสิบ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นแฟนคลับของซีรีส์ Fate Grand Order นะครับ ทั้งหนังแอนิเมชันหรือเกมก็ตาม ที่ผมเข้าไปดูเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับของ เอ่อซีรีส์ของภาค Zero ครับ คือภาคนั้นเป็นภาคที่ผมชอบมากๆ ดังนั้นแล้วเวอร์ชันไหนของซีรีส์ Fate นี้ ถ้ามันดูได้โดยไม่ผิดลิขสิทธิ์ผมก็จะดูครับ เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลย โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ดีกว่า movie ภาคคาเมลอตมากที่ผมเคยดูมาเมื่อปีก่อน ซึ่งซึ่งผมรีวิวไปแล้วแล้วก็ลบคลิปไปแล้ว ขนาดสอง part มัดรวมกันนี่คะแนนยังต่ำเตี้ยกว่า part นี้ part เดียวเลย โดยรวมมันยังดีกว่า My Hero ที่ผมเพิ่งไปดูมาอาทิตย์ก่อนอีก แต่เพราะ My Hero มันเป็นแนวโชเนนจัมป์นะครับ คือเรื่องเนื้อเรื่องที่ผมไม่เคยคาดหวังไม่หวังอะไรเลยอะไปเสพแค่ฉากแอคชั่นอย่างเดียว คือมันก็ทำฉากแอคชั่นได้โอเคตามเป้าผมอะคะแนนมันก็เลยมากกว่าเรื่องนี้หน่อยนึง มาพูดถึงเนื้อเรื่องบทนี้นะครับว่ามันมีดีกว่าบทก่อนยังไง อย่างแรกเลยคือ service อย่างสองคือเซอร์ไพรส์ซึ่งผมมองว่า มันค่อนข้างทำออกมาได้ดูดีกว่าบทคาเมลอต ภาคก่อนซึ่งผมมองว่าเนื้อเรื่องมันเยินเยอะเกินไปมันมีฉากที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไป ภาคนี้มันก็เลยจับบีบอัด นำเสนอออกมาได้แบบว่าเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำเลย ซึ่งผมมองว่าโอเคนะสำหรับแอนิเมชันแนวนี้ และผมก็มองว่า น้อยไปด้วยซ้ำอ่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะ น่าจะสักสองชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงจะให้คะแนนมากกว่านี้เลย ยิ่งฉากที่มี Servant โผล่ออกมาเยอะๆเนี่ย ผมนึกถึง Avenger Endgame เลย ให้อารมณ์แบบคล้ายๆกันอ่ะ มีแบบหืมปลื้มติ่มขนาดเนี้ย ถ้าเป็นแบบแฟนคลับตัวยงนี่คงแบบน้ำตาซึมกันบ้างนะผมว่านะ แล้วนอกจากเนื้อเรื่องที่มีดีมากกว่าภาคไอ้บทก่อนนะครับ ตัวพระเอก พระเอกบทนี้ก็ดีกว่าบทก่อนเหมือนกัน มันดูแบบสมกับเป็นพระเอกมากขึ้นอ่ะ ดีกว่าบทที่ไปพูดปลุกกำลังใจเหมือนเป็นตัว support เหมือนแบบว่าเป็นแค่ตัวประกอบที่ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะคือบทนี้อ่ะไอ้ภาคเนี้ย มันต้องมีต้องมีไอ้ตัวพระเอกคนนี้ แล้วนอกจากบทพระเอกนะครับ บทนางเอกอย่างแมสหรือมาชูเนี่ย ภาคนี้ก็ทำก็ทำดีกว่าภาคก่อนมาก แถมยังประทับใจผมมากด้วย นี่ขนาดผมไม่ใช่แฟนคลับ Fate Grand Order นะครับ ผมยังรู้สึกรักนางในภาคนี้เลยอะ เอาละครับ มาพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเคยบอกไปอะ น่าจะมีสักสองชั่วโมง เพิ่มฉาก service ของไอตัว Servant ที่มีมาเยอะๆ ในเรื่องมากกว่านี้หน่อย แต่ละตัวที่มานี่คือ airtime ไม่ถึงสิบวิก็มีนะครับ บางตัวเนี่ย ซึ่งผมว่ามองว่าอาจจะประหยัด เรื่องค่าใช้จ่าย อันนี้ก็พอเข้าใจครับ แต่ถ้าเกิดมันทำได้สุดยิ่งกว่านี้ มันก็จะโอ้โหจะเปี้ยงป้างก็จะดีมากเลย อย่างต่อมานะครับ มุมกล้องกับงานภาพ ซึ่งผมมองว่า มุมกล้องบางมุม งานภาพบางฉาก มันดูธรรมดาไปอะถ้าถ้าเกิดว่าเทียบกับภาค Fate Zero ที่เกือบสิบปีมาแล้วอะ Fate Zero บางฉากยังดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่นี่มันเป็นถึงขนาดภาค movie นะครับ บางช็อตที่ผมมองว่าน่าจะดึงอารมณ์ผมออกมาได้มากกว่านี้ มันทำออกมาได้ดี เอ้ย ไม่ดีพอเลยอะมันดึงอารมณ์ผมออกมาได้ไม่สุด เท่าที่ควรจะเป็นเพราะงานภาพกับมุมกล้องนี้เลย อย่างสุดท้ายที่ผมพอจะนึกออกตอนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นแก่นหลักเลย ตัวร้าย ตัวร้ายนี่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะขาดเสน่ห์พอสมควรนะ โดยเฉพาะตัวร้ายตัวรอง ซึ่งมันไม่ได้มีดีไซน์น่าจดจำหรืออะไรเลย มีแค่พลังที่มหาศาลกับ เอ่อ มืดมืดดำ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 แดงแดงๆแค่นั้นแหละ จุดนี้ผมมองว่า My Hero ทำดีกว่า ตัวร้ายอัตลักษณ์พลังความสามารถของ My Hero มันจะเด่นกว่า ส่วน Last Boss นี่คือดีไซน์ถือว่าผมมองว่าก็โอเคนะ ไม่ถึงกับดีแต่โอเคอะอย่างที่บอกคือถ้ามุมกล้องกับการเสนอภาพมันโอเคกว่านี้ มันจะส่ง Impact ได้มากกว่านี้อีก โดยทั้งหมดโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับ ขนาดผมที่ไม่ใช่แฟนคลับยังให้เจ็ดเลย ถ้าเกิดเป็นคนติดตาม Fate Grand Order ทั้งเมะทั้งเกมเนี่ย ผมว่าคะแนนคงสูงกว่านี้ ผมว่าพวกคุณไม่ควรพลาด movie ภาคนี้เลย ส่วนถ้าใครไม่เคยดูหรือไม่รู้จักซีรีส์ Fate มาก่อนเลยเนี่ย คะแนนอาจจะลดลงมาตามความรู้สึกของแต่ละคน ถือว่าเป็นเมะดีๆ อีกเรื่องที่ โชคดีที่ผมได้ไปดูนะ บัตรที่ผมดูคือร้อยหนึ่งด้วยอ่ะ โห ดี ดีมากเลย ถ้าใครจะไปดูก็อย่าลืมรักษาระยะห่าง ป้องกันตัวเองดีๆ ใส่แมสล้างมือกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วย บาย